สวัสดีครับช่างนัดจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะครับมีเพื่อนๆทักถามเข้ามานะครับว่า defi เนี่ย มันเอาออกจากถ้วยเดิมยังไงนะครับปัญหาคือเขาติดสกอตเทปมาแบบเต็มวงนะมันเลยแกะยากอย่างในคลิปเนี่ยครับผมใช้ไขควงปากแบนนะค่อยๆงัดออกมานะครับค่อยๆบิดบิดทีละน้อยนะครับเราแทงแล้วก็บิดข้างนึงแล้วก็แทงแล้วก็ข้างแล้วก็แทงอีกข้างนึงแล้วก็บิดนะครับค่อยๆดันมันออกนะแล้วก็ขยับออกที่มันแกะออกมายากนะครับเพราะว่าตอนใส่เข้าไปเนี่ยติดสติกเกอร์เต็มวงนะครับแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเขาติดเต็มวงเลย เราจะต้องติดแค่ครึ่งเดียวนะครับพอถอดออกมาได้แล้วนะก็เลาะมันออกหน่อยเวลาเราจะถอดมิเตอร์มันจะได้ถอดง่ายนะครับ ผมจะนั่งค่อยๆเลาะไอ้สกอตเทปที่เขาพันไว้ข้างๆข้างๆมิเตอร์นะครับเพื่อให้มันคับถ้วยนะจริงๆผมสอนหลายคลิปแล้วเวลาติดให้ติดแค่ครึ่งเส้นนะครับติดเต็มเส้นแล้วมันจะเป็นปัญหาแบบนี้แหละ ตอนที่เราออกมาติดตั้งใหม่เนี่ยมันยังไม่มีปัญหานะเรายังจับข้างนอกได้นะแต่ถ้ามันอยู่ในถ้วยแล้วอยู่ในรถแล้วเราจะหมุนหน้ามันอ่ะมันจะหมุนยากนะครับเนี่ยครับแกะมาแล้วต้องเอาคัตเตอร์เนี่ยค่อยๆเลาะกาวมันออกนะครับเอาออกไปครึ่งเส้นนะให้เหลือไปครึ่งนึงเอาออกหมดก็ไม่ได้นะหลวมไปอีก ส่วนจะติดข้างบนข้างล่างแล้วแต่เลยครับส่วนมากผมชอบติดข้างล่างนะให้หน้ามันเงยนิดนึงแต่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลหรอกเพราะว่าใส่เข้าไปคับถ้วยพอดีเลยอีกคำถามหนึ่งนะครับที่มีเข้ามาก็คือพี่ผมจะติดมิเตอร์ตัวไหนไว้อันแรกอันที่2ดีนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าเราอยากจะดูตัวไหนอยู่ตรงไหนนะสลับได้เลยนะครับก็ค่อยๆร้อยสายมาตามในคลิปเนี่ยครับที่ผมทำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนทักมาถามได้นะครับยินดีให้ความช่วยเหลือนะถึงจะซื้อจากที่อื่นแล้วมาถามผมก็ยินดีช่วยเหลือนะครับถ้าทักมาแล้วตอบช้าขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ